อ้าวสวัสดีค่ะแหมกำลังเต้นเพลินๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสังเกตเห็นไหมคะว่ารายการของเราเนี่ยจัดฉากได้น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของบรรยากาศเทศกาลคริสต์มาสนะคะแล้วก็ Happy New Year นั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะคุณผู้ชมอยู่กับรายการ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะคะสังเกตไหมคะว่ามีสิ่งมีชีวิตหนึ่งตนนะคะหายไปค่ะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างๆดิฉันนี่แหละค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะเพราะถ้าขาดไปเนี่ยรายการไม่สมบูรณ์แน่นอนเดี๋ยวตามหาก่อนนะคะเอ๊ะหายไปไหนเนี่ย อ้าวคุณเอิร์ธมาอยู่นี่ได้ยังไงแล้วคุณมากินอะไรอยู่ตรงนี้
ครับ ผมเป็นเอ่อกวางเอิร์ธเควกไงครับ
<laughs> คุณคิดอะไรอยู่คะอะไรเข้าฝันคุณคะ
<laughs> ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็
อ้าว
and Happy New Year ด้วย
เข้ารายการแล้ว
ครับผมผมดีเจเอิร์ธเควกรายงานตัวครับ
ค่ะและดีเจเอลโพดค่ะเราสองคนกับรายการ The Family Game อีกแล้วค่ะ
The Family ซึ่งเป็นรายการนะครับที่ทำให้ครอบครัวนั้นเกิดสารรักสารความเข้าใจเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งเรามีเกมเป็นสื่อกลางในเรื่องของความรักความผูกพันทำให้มีกิจกรรมร่วมกันผ่านไปด้วยกันด้วย
โอ้โหวันนี้มาแน่นปึกเลยไปนั่งนึกอยู่ใช่ไหมคะเมื่อกี้
อืม ถูกครับ
<laughs> และที่สำคัญนะคะนอกจากจะทำให้ครอบครัวมีความสุขแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็จะทำให้สังคมนั้นดีได้ด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อครอบครัวดีแล้วเนี่ยก็ทำให้สังคมนั้นมีความสุขค่ะเอาละค่ะและแน่นอนยังไม่หมดเพียงเท่านี้
อืม ครับผม อะไรครับ
เพราะว่านอกจากเราจะมีนะคะเกมกิจกรรมสนุกๆมาให้เล่นแล้วเนี่ย
ครับผม
เราก็จะมีถึงห้าเกมคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะ
ครับผม
อืมแล้วก็มีถึงสิบกิจกรรมด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วเราก็จะเลือกจาก
อืม
ห้า เกมคอมพิวเตอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Wii Sport
นี
วัม
่
หรือว่าจะเป็น
ค่ะ
Odoru Make in Wario นะครับผม
<laughs>
จากเครื่อง Wii แล้ว
ใช่ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ครับผม โอเค
ก็จะมีนะคะ Dance Dance Revolution จาก
ครับแล้ว
PlayStation ทูและยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ครับผม โอเค
ก็จะมีนะคะ Dance Dance Revolution จาก
ครับ
PlayStation ทู และยังไม่หมดนะคะ
อืม ครับ
จากคิวค่ะสำหรับใครที่รู้จักกันเป็นอย่างดี
อ่าครับ
เราก็มี Mario Power Tennis ค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ยังมี Donkey Konga ด้วย
อืม
ตีกลองนี่
ดงกีกงจา
อ๋อ
และวันนี้นะครับหนึ่งครอบครัวก็มาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว
ถูก ค่ะ อ่ะแน่นอนค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมแน่นเอียดเต็มรายการเลยนะคะ
อ่า ถูกต้องและที่สำคัญนะครับอบอุ่นมากเลยนะครับเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับครอบครัวกวัฒนาพรครับ
อ่า ถูกค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มากันเยอะคุณพ่อมีภรรยาสองคนเหรอคะ
ครับผม ไม่ใช่
ส
สาม วันนี้วันนี้
อาสาม
อ่า
ด้วยฉันด้วย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับก็ขอบอกเลยว่าอบอุ่นมากเพราะวันนี้มาถึงสี่คนด้วยกันเดี๋ยวเราให้คุณพ่อแนะนำตัวก่อนเลยครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะแนะนำตัวอืมค่ะ
ครับพ่อเอนะครับ วัฒนาโกวัฒนาพรนะครับ
นี
ครับผม
่
อ่า แล้วนี่คุณแม่
ไม่
เอ้ย
ใช่ครับ ไม่ใช่คุณน้า
ไม่ใช่เป็นเป็นคุณน้า
คุณน้าเนาะ
ครับผม
น้าแนน
แนนวรรณภาเจริญผลพิบูลค่ะ
ไอ้
เสียงหวานเชียว
ครับและอีกหนึ่งคนคนนี้คุ้นๆไหมครับ
ค่ะ ไม่อยากทำให้ลำบากใจ
ให้ลำบากใจ ตึงแชร์
เป็นเพื่อนเธอต่อไป
ตึงแชร์ตึงแชร์ตึงแชร์ตึง
มันไม่เข้ากันเลยคุณเอ๋
อะไร
คุณคุณกันเนาะ
นี่ครับผมคุณหนิงจากบูโดกัน
ใครเอ่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นเองครับโอ้โห
เอ่ยพี่หนิงของเรา
นี่เรียกว่าเป็นครอบครัวคนดัง
ค่ะ
โอ
นะเอ้
้
ย
ขาดไม่ได้พระเอกของเรา
ถูกต้องฮีโร่
อ่า
นี
น้อย
่
ไม่ได้จี
เอ้ยเมจ
น้องริวจิ
ิ
คุณพ่อครับกับกิจกรรมในครอบครัวครับอ่าว่าทำอะไรร่วมกันบ้างครับ
ครับ อย่างปกติวันอาทิตย์จะไปเล่นสกีกับเขา
โอ้
โอ
ด้วย
โหไฮ้โซอ่
ย
สกี
ะ
ไฮโซเนาะ
น้ำ
ดิฉันก็แค่โดดหนังกระติกอ่ะที่บ้าน
จริง โดดโดดน้ำสะพานพระรามแปดก็รู้
โดดแล้วก็ว่ายขึ้นมา
ถูก
บ้า
อ่า
อ่ะแล้ว
ก็จะพาไปกันทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ไปกันหมดเลย
อ๋อครับ
ไปกันหมดเลย
แต่จะรู้สึกว่าวันนี้รู้สึกดีมากเลยนะคะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยจริงๆเราไม่ใช่แค่พ่อแม่ลูกเนาะจริงๆก็มีคุณน้าคุณอาคุณป้าคุณลุงนะคะแล้ววันนี้ก็ดูอบอุ่นมากๆเลยดูเป็นครอบครัวที่แบบใกล้ชิดกันมากนะอืม
ใช่แล้วครับ อืม ใช่แล้วนะครับ ครอบครัวใหญ่ทีเดียวอ่า big family เนาะ
ใช่แล้วแล้วทำกันหมดเลยเล่นสกีด้วยกันหมดเลย
ไปกันหมดเลยค่ะ
เล่นครับ
ไปกันทุกอาทิตย์เลยไหมคะ
หมด
เกือบ เกือบทุกอาทิตย์ครับ
เกือบทุกอาทิตย์เลยเออแล้วคิดว่าเกมเนี่ยมีประโยชน์กับเขาไหมคะในความคิดเห็นของคุณพ่อ
ก็มีครับทำให้ช่วยอ่าความคิดสร้างสรรค์
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ ช่วยให้เขามีพัฒนาการ
ที่เร็วขึ้น
เร็วขึ้นครับ
อืม
นะคะแล้วคุณน้าล่ะคะ
ครับผม
คุณพี่คุณพี่
ใช่ค่ะก็คือประโยชน์ก็คือมีก็คืออย่างที่บอกคือช่วยฝึกฝนจินตนาการของเขาอะค่ะแต่ว่าเล่นมากเกินไปก็ไม่ดีนะลูก
ขอโทษค่ะ ค่ะ
อ่า
สายตาเสีย
อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับต้องพอประมาณฝากถึงเด็กๆด้วย
ค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะให้ครอบครัวโกวัฒนาพรนะครับได้ไปเลือกเกมนะครับที่โพเดียมของเราด้านนี้ครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครอบครัว โกวัฒนาพรพร้อมไหมครับพร้อมครับโอ้
พร้อม ยเสียงน่าชื่นใจมาก
ย พร้อมแบบนี้แล้ว
ๆลุยไปเลยค่ะ
ลุย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครอบครัวนี้นะคะเขาจะได้เกมอะไรกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะ
ครับ ใช่แล้ว ครับผมมีหลายเกมมากเลยนะครับคุณนายโพด
โอ้หลายมากๆเลยดองกี้คองก้า
โอ้โหได้มาเรียบร้อยแล้วกับเกม
มาแล้วค่ะเป็น
Wii Sport
ดีใจด้วยนะคะ
ครับผม ซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับก็จะเป็นเกม Wii Sport Bowling
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าถามครอบครัวโกวัฒนาพรก่อนว่าเคยเล่นเกมอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
อืม ครับผม
เคยครับนิดนึงครับ
เคยเล่น เคยเล่นเป็นโบลิ่งจริง
อ่า
ๆ หรือว่าเป็น
โบลิ่งจริงๆครับ
เป็นโบลิ่งจริงๆเนาะแต่ว่าในเกมเป็นยังไงไม่รู้
จริงๆเลย
เพราะเขาจะมีอะไรที่แตกต่าง
ครับผม
อ่า
ใช่แล้ว
ไปดูกันนะว่ากติกาเป็นยังไง
อืม ได้
ดีครับ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
เกม Wii Sport Wii Sport เป็นเกมที่ได้มาพร้อมกับเครื่อง Wii โดยที่ใช้ Wiimote ในการเล่น เลียนแบบการเล่นของกีฬาชนิดนั้นๆ ซึ่ง Wii Sport ก็มีกีฬาให้เลือกเล่น ห้า ประเภท แบ่งออกเป็นเทนนิส เบสบอล โบว์ลิ่ง กอล์ฟ และมวย แต่เกมที่เราจะเล่นนั้นเป็นเกมโบว์ลิ่ง ซึ่งเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัย ให้นึกถึงท่าโยนโบว์ลิ่งจริงๆนะครับ แล้วจับเจ้า Wiimote ให้มั่น โดยระหว่างทำท่าให้กดปุ่ม B ที่อยู่ด้านล่างของจอยค้างไว้ แทนการจับลูกจริงๆ เมื่อเหวี่ยงจอยลงมาได้จังหวะ ก็ปล่อยปุ่ม B แทนการปล่อยลูก ซึ่งเราสามารถกำหนดทิศทางก่อนโยนได้ ทั้งมุมตรงและมุมเฉียง การบังคับข้อมือและมุมในการโยนนั้น จะเป็นไปตามหลักการเล่นโบว์ลิ่งจริง ๆ และที่โดดเด่นมากของเกมนี้ก็คือ สามารถเล่นได้ทั้งหมด สี่ คน โดยใช้เพียงแค่จอยเดียวเท่านั้น สำหรับ Wii Sport รูปแบบการเล่นจะแสดงด้วยกราฟิกที่เป็นตุ๊กตา ที่เราสามารถสร้างหน้าตาของตัวเองได้ เหมือนเราลงไปเล่นจริง ๆ ในเกมเลยทีเดียวครับ และที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครก็คือ เสียงที่ออกมาจากจอย Wiimote ทำให้ได้อารมณ์ในการเล่นเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ไปชม วี ที อาร์ กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ถามครอบครัวโกวัฒนาพรก่อนเลยว่า ดูแล้วเป็นไงคะยากไหม คิดว่ายากไหมต่างจากที่เราไปเล่นจริงๆไหมคะ
นะ
อืม
ก็ไม่น่าจะยากนะครับ
อ
น่าลองดู
อืม
ืม
ต้องลองเนาะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันไม่มีลูกบอลจริงนะ
ใช่
มันเป็นเครื่องมืออะแล้วเราก็ action เอาอย่างนี้อ่
ครับ อ่
เดี๋ยวลองต้องล
าอย่างไร
าติ๊งต่างว่าเป็นลาน
อง
จ้ะ
โบว์ลิ่งโยนไปแบบ
ใน
ในฟ้า
เอ้
เนอาท่าสวย
ย ลีลาแบบ
แต่ว่าจะส่งตัว
อ่า
อ่ะอย่างนี้เลย
เก่งไปเลย
อะไรอ่ะได้ตัวเกรงมาเลยใช่ไหมคะอ๋อโหเล็บ
ตัวเกรงไปเลยครับ
ครับ
จิกกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะ
นะ ครับผม
เพราะว่าเรายังไม่ให้ไปเล่นจริง ๆ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีมาให้เรียกว่าเป็นคะแนนเก็บ แล้วก็ส่วนกิจกรรมที่เราจะให้เล่นเนี่ย
ใช่แล้ว
ก็คือเราจะให้ซ้อมก่อน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับกิจกรรมแรกกันดีกว่านะคะ
อืม
ที่เราจะให้มาช่วยเล่นตอนนี้ มาช่วยในเรื่องของเกมตอนสุดท้ายด้วย
ครับผม ใช่แล้ว
อ่า เพราะว่าการเล่นโบว์ลิ่งเนี่ยเขาต้องมีเรื่องของความแม่นยำใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่า แล้วก็มีลีลาท่าทาง
อืม
อ่า แล้วก็มีเรื่องของท่วงท่าขา
ใช่แล้ว
อ่าฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูลีลากัน
ครับผมและสำหรับกิจกรรมแรกของเรานะครับมีให้สองคะแนนครับ
แต่ว่ากิจกรรมแรกอืม ใช่แล้วค่ะ ภายในเวลา หกสิบ วินาทีจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปชม วี อาร์ กันค่ะ
กิจกรรมท้าความแม่น กิจกรรมท้าความแม่นของเราในรอบนี้นะครับ เรียกว่าถอดแบบมาจากการโยนโบว์ลิ่งของจริงเลยก็ว่าได้ แต่ว่าจะมาโยนลูกกันแบบธรรมดาก็คงไม่ได้นะครับ โดยกติกาในรอบนี้ ผู้เข้าแข่งขันจะได้รับลูกบอลผูกเชือกคนละหนึ่งลูก จากนั้นต้องนำมาผูกกับเอว โดยให้ลูกบอลอยู่กึ่งกลางระหว่างขาทั้งสองข้าง และแต่ละคนก็จะต้องวิ่งไปเพื่อนำลูกบอลที่อยู่ระหว่างขาเหวี่ยงให้พินล้มลง โดยห้ามใช้มือเด็ดขาด และเหวี่ยงได้เพียงแค่ครั้งเดียว แล้วต้องรีบกลับมาแตะมือให้คนต่อไปทำภารกิจต่อ ถ้าสามารถทำให้พินล้มจนหมดได้ภายในเวลา หกสิบ วินาที ก็รับ สอง คะแนนในรอบนี้ไปเลยครับ
ครอบครัวโกวัฒนาพรพร้อมไหมครับพร้อม
พร้อมค่ะ
อ่าคุณพ่อพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ลุย
ลุยไปเลยค่ะ ทีเดียวนะคะเล็งดีๆเล็งดีๆ
คุณพ่อครับทีเดียวนะครับ อ้า
แตะ
ย
มือแตะมือแตะมือแตะมือ
ไปแล้ว เอ
แตะมือค่ะ
อ น้องริวจีครับริวจีครับริวจี
เอาเลยครับเร็วสิ
อ้า
แตะมือแตะมือแตะมือ
โอ้ ยสุดยอดอ่ะพี่หนิงครับพี่หนิงครับพี่หนิง
พี่หนิงพี่หนิงพี่หนิงเอาเลยค่ะเน่
อ่ะโอ้
แตะมือคุณพ่อแตะมือคุณพ่อ
ยโอ้ยแต่มือคุณพ่อเอาเลยครับ
เวลายังไม่หมดค่ะเวลายังไม่หมดนะคะไปเลยไปเลย
โอ้โหอะไรเหลือเยอะเลย โอ้โหโอ้โห
อ่ะเร็วสิเร็วสิ
อ่ะไปเลยครับริวจีครับ
เร็วสิเลยครับเร็วครับ
โอ้
อีกสองอัน
ย
เร็วค่ะเร็วค่ะ
โอ้ นี่เลยครับ
พี่หนิงพี่หนิง
พี่หนิงครับพี่หนิง
ตายเอา
โอ้โห อีกหนึ่งลูกหนึ่งลูก
คุณพ่อพ่อทีเดียวทีเดียว
เหลืออีกสามสิบวินาทีนะครับ
สามสิบวินาทีค่ะ
แต่เหลือเฟือเลย โอ้ ย คุณพ่อครับคุณพ่อ อ้า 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 อ้าโอ้โห
เยี่ยมมากๆ
สุดยอดคุณแอโพดครับด้านล่างเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับผมทำไปได้
อยากจะบอกว่า สี่สิบวินาทีเท่านั้นเองนะคะ
สี่สิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็พิชิตสำหรับกิจกรรมแรกของเราไปได้สองคะแนน
อืม โอ้
โอ้โห
มันมากๆเยี่ยมมากเป็นไง
สุดยอดนี่คือกิจกรรมนะครับสำหรับ
สนุกไหม อ่า
ครอบครัวในวันนี้
ค่ะ ใช่แล้วนะคะนี่จะด่านแรกเท่านั้นเอง
อืม ครับผม
ยังไม่หมดค่ะเพราะว่าเราจะมีให้เก็บสะสมคะแนนอีกในด่านที่สอง
ครับผมเอาเป็นว่านะครับพบกันช่วงหน้าครับ
เย้
พบกับช่วงที่สองนะครับของรายการ The Family Game
เอาละค่ะและแน่นอนนะคะเราก็ยังอยู่กับครอบครัวโกวัฒนาภา
ครับผม
และที่สำคัญ
ครับผม
รอบนี้ค่ะเราก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วแต่เดี๋ยวถามก่อนรอบที่แล้วเป็นยังไงบ้างหายเหนื่อยยัง
อ่ะ
หายเหนื่อยยังครับ
หายเหนื่อยยัง
นี่ครับ
หายเหนื่อยนะครับ
ลิจิ โอ้ย
มีแรงเล่นเกมต่อไปยังครับ
นี่นะครับ
เป็นไงเกมเมื่อกี้สนุกปะครับ
สนุกมากๆ
ใน
โอ้
เลย
ย
นี่จ่ายห้าบาทนะเนี่ยขนาดนี้เนี่ย
โอเค
แล้วทางครอบครัวเป็นไงบ้างคะ
ครับ
สนุกค่ะมันมัน
มันไหมมันไหม
มัน
มากๆเลยค่ะ
อ่าแล้วเกมต่อไปเนี่ยยากกว่าเกมเมื่อกี้นะ
ใช่แล้ว
อื
เราจะเพิ่มนี่เลยครับเห็น
ม
ค่ะ
ลูกบอลไหมครับ
อ่า
นี่แหละ เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น
อะไรคะอุปกรณ์
secret อ่า secret นี่คือความลับของเกมนี้เลย
อ๋อนึกว่าหมากฝรั่ง
ไม่ใช่
นึกว่าเคี้ยว
นะครับ นะครับสำหรับช่วงที่สองของเรานะครับ
ค่ะ
ชื่อเกมว่าสามัคคีคือพลังครับ
นี่แต่ทราบไหมคะว่าให้เอาไปทำอะไร เออ
อม
โอ้
ดม
ได้ได้
ไม่ใช่ครับกิน
จะดีเหรอ
<laughs>
คุณก้าวเป็นพลาสติก
อ๋อ
นะนะ
มันไม่ใช่เป็นโมจินะ
ใช่แล้วนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับเกมนี้เลยครับ
สามัคคีคือพลังเย้ ไปกันเลย
กิจกรรมสามัคคีคือพลัง สามัคคีคือพลังเป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันของครอบครัว ซึ่งเราจะมีลูกบอลเตรียมไว้ณจุดสตาร์ท โดยอีกด้านหนึ่งจะมีตะกร้ารอรับลูกบอลอยู่ และระหว่างทางก็จะมีพินเรียงไว้เป็นอุปสรรค ผู้แข่งขันจะต้องหันหลังชนกัน โดยมีลูกบอลคั่นกลางระหว่างทั้งสองคน และเดินไปตามจุดที่มีพินตั้งอยู่ แบบสลับอ้อมพินซ้ายขวา เพื่อนำลูกบอลไปใส่ตะกร้าที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง โดยห้ามใช้มือจับลูกบอลโดยเด็ดขาด หากลูกบอลตกพื้น หรือพินที่ตั้งอยู่ล้มลง ผู้แข่งขันจะต้องกลับไปเริ่มต้นที่จุดสตาร์ทใหม่ และอาจสลับสมาชิกคนอื่นลงมาแทนก็ได้ หากผู้เข้าแข่งขันสามารถนำลูกบอลมาใส่ตะกร้าได้สองลูก ภายในเวลา หกสิบ วินาที ก็รับ สาม คะแนนไปเลย แต่ถ้าทำไม่สำเร็จก็คงเชือดคะแนนสะสมในรอบนี้ไปครับ
ถ้าคุณพ่อและคุณลูกพร้อมแล้ว
หกสิบวินาที
ครับผม ถ้าทำได้เราให้
สามคะแน
สามคะแนนสำหรับสองลูกลงตะกร้าครับลุย
น ค่ะ ไปเล ยไปเลยครับ ระวังนะคะอย่าให้หล่นนะคะมือกอดอกไว้นะอ่า
เจาะเจาะ เออ
ห้ามห้ามมือห้ามจับนะคะอ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ่า
เริ่มใหม่เอาเก็บเก็บพินก่อนค่ะเก็บพินก่อนเก็บพินเร็วค่ะเร็ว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 
โอเคเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ครับ เก็บแล้วเออเก็บด้วยนะครับ
หนึ่งสอง
ใส่เลยใส่เลยค่ะ
โอ้ย
ดีมากดีมากค่อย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 ๆค่ะค่อยๆอีกคู่หนึ่งเตรียมไว้เลยค่ะรอเลยอ้าวโหลดเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่
ครับผม เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ครับ
เริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ เหลืออีกสามสิบวิเหลืออีกสามสิบวิค่ะ
สามัคคีคือพลังนะครับเออ ครับผม
คุณขาสามสิบวิค่ะสามสิบวิ
เร็ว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 
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เร็วค่ะเร็ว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 
ถอยมาถอยมา
โอ้
เร็วค่ะเร็วหน่อยเร็ว
ถอยมาถอยมา
เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วเร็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 ว
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
เร็ว
โอ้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 
ได้ไหมหยอดตะกร้าแล้วหยอดแล้ว
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ โอ้
อ้าวเอาเร็ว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 
ยได้ไปหนึ่งลูกแล้วโอ้โหไปเลยครับไปเลยครับ
ไปเล่นได้หรือให้เหลืออีกสิบวิค่ะเราจะนับถอยหลังแล้ว
ยี่สิบวิสุดท้าย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ สามเร็วครับเร็วครับเร็วสองหนึ่ง
เร็วเร็ว โอ
โอ้ยแล้วก็สรุปคะแนนกันเลยสำหรับรอบนี้
้ โอ้
โอ้ย
เสียดายจัง
ทำไม่ได้
จากรอบที่แล้ว
<laughs> ครับผม
แต่รอบนี้ ไม่ได้ค่ะอืม
เอ อ ครับผมไม่เป็นไรนะ
อาเมีย
อ่า
เข้าทางเข้าทาง
แต่เราก็ยังมีคะแนนตุนเก็บเอาไว้นะครับสองคะแนนนั่นเอง
ถูกใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะจากในรอบแรกถึงแม้ว่ารอบที่สองจะไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าทีนี้เรามีรอบที่สามค่ะนี่นะคะสำหรับเกมที่เราไปดูกันมาเรียบร้อยแล้วเรามาติดตามรอบหน้าดีกว่านะคะช่วงหน้าว่าครอบครัวโกวัฒนาพรและน้องริวจิจะทำได้หรือเปล่านะคะพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
ครับผม ครับผม อืม ใช่แล้วครับ ครับ ครับผม
เย้ เอาละค่ะกลับมาพบกันนะคะในช่วงสุดท้ายนะคะกับ The Family Game และเราสองคนค่ะ
วีเกม ครับผมทีเจเอิร์ธเควกครับ
ค่ะและทีเจเอโพนะคะรวมถึงครอบครัวโกวัฒนาพรค่ะ
คุณอาพรครับ
ก็ยังอยู่กับเรานะคะในช่วงสุดท้ายแล้วคราวนี้เป็นยังไงกันบ้างอืม
ใช่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาถามครอบครัวโกวัฒนาพรก่อนนะครับว่าเขาเตรียมความพร้อมมาแค่ไหนครับคุณพ่อครับ
ค่ะ จ้ะ อืม
ครับ เดี๋ยวก็จะส่งหน่วยกล้าตายไปก่อน
นี
นี่่คนแรก
เป็นไงคะน้องริวจิไหวเปล่าคนแรก
ไปไหมครับ
ไหวไหมครับ
เลยนะ สู้ตายเลยเปล่า
อ่า
นี
สู้ตาย
่อ่า ไม่ตายไม่สู้เลยนะเออ
แล้ว เออแล้วคนที่สองคนที่สอง
คนที่สองที่สองใครคะ
พี่ค่ะ
อ่าคุณพี่
นี่
<laughs> รีบออกตัวเลยคุณพี่ครับอ่า
ไม่ออกตัวเลย ฉันพี่นะ
คุณพี่
อย่าเรียกผิดอ่ะ
และคนที่สามเป็นใครครับ
คุณยายค่ะ
คุณยาย
คุณยายวรนาถแน่ๆผูกเอาไว้ใช่ไหมคะ
นะ ใช้ ใช้ครีมหน้าเด้งแล้วก็แม็กแม็กยิง
ตึง
ตึงตัวนะแล้วคนสุดท้ายก็คือ
ตึงเลย
ก็เดี๋ยวปิดท้ายครับ
ปิดท้ายเองอ่า
นี่ เดี๋ยวคุณพ่อดูหลังให้
เดี๋ยวรอจัดให้อ่า
เธอ นะเออนี่เองค่ะใช่แล้วแต่ว่าทีนี้ทราบไหมคะว่าตัวเองเนี่ยมีคะแนนอยู่เท่าไหร่เออ
นะสุดท้ายเลย ครับผม อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่านะครับผมสำหรับกิจกรรมแรกนะครับที่
ค่ะ รู้ด้วยใช่อ่า ค่ะ
สำหรับครอบครัวโกวัฒนาพรทำไปนะครับได้ไปทั้งหมดสองคะแนน
ใช่แล้วค่ะซึ่งเราจะมีการบวกแต้มนะคะคูณเพิ่มให้ค่ะคะแนนละสิบแต้ม
ครับผม ครับผม ใช่แล้ว
จากเกมนี้นะจะเอาไปรวมกันฉะนั้นตอนนี้มีคะแนนเก็บอยู่ยี่สิบคะแนนนะคะ
ครับผม ยี่สิบคะแนนครับผม
และในเกมนี้ค่ะจะต้องทำให้ได้สองร้อยคะแนนฉะนั้นทำเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนก็ชนะแล้ว
อืม ใช่แล้ว
เย้
โอ้ยง่ายจะตายอ่ะคิดว่าทำได้ไหมยากไหมอ่ะ
โอ้ย
คิดว่าทำได้ไหมครับ
ทำได้เนาะ
ทำได้ไหมครับดูสิ
ทำได้เนาะ
อ่า
เออ
คล้ายๆกับโบลิ่งจริงๆแล้วเคยเล่นปะครับ
เคยเล่นไหมครับ
ไม่เคยแต่ก็ใกล้เคียง
ไม่เคย แต่ดูแบบว่า
ซ้อมไว้ก่อน
เรียนมากอ่า
อ่าใช่เอาไม่ได้ของอย่างนี้ต้องสร้างภาพไว้ก่อน
ถูกต้องนะครับ
เล่นไม่เป็นต้องทำให้เหมือนเล่นเป็นนะคะ
ครับผม
และที่สำคัญ
อ่าที่ถืออยู่คืออะไรครับ
เกมตัวนี้ใช่อันนี้ก็คือตัว Wii Sport นั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นตัวเล่นเกมนะคะเขาจะมีเซ็นเซอร์กับหน้าจอนะคะตรงนี้ก็จะมีการ
ครับผม ครับ
interactive กันนะคะทำให้สามารถควบคุมผ่านตัวนี้ได้เลยนี่เวลาเราจะโยนส้มมติปกติเราต้องใส่ลูกใช่ไหม
อ๋อ โอ ครับผม ครับ
อันนี้เราไม่ต้องเราก็ปึ๊บอย่างนี
อย่างนี้ยกขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับ
้ อ่าได้ใช่
ยกแล้วกดอ่า
ถูกนะคะแล้วก็
แล้วกดแล้วก็
ปึ๊บเหมือนที่
รื้ออ่า
วี ที อาร์บอกไปเรียบร้อยแล้วนะเป็นไงง่ายจะตายไม่หนักด้วยเพราะลูกมันหนักเนาะริวจิเนาะง่ายง่ายนะอ่าแต่ที่สำคัญนอกจากเขาจะดูอ่าเล่นง่ายแล้ว
ใช่แล้ว อ่า ถูก อืม ครับ
ในเกมน่ารักกว่านั้นอีก
อ่า ใช่แล้ว
เขาสร้างตัวละครได้ด้วยอืม
ต้องแล้วรู้สึกว่าครอบครัวโกวัฒนาพรก็ได้สร้างเป็นหน้าน้องริวจิด้วยอ่าใช่ไหมครับคุณรอ
ค่ะ ใช่ปะ
อ่า
อ่าเนี่ยเดี๋ยวไปดูนิดนึง
ดูดูนี่
นี่
นี
เหมือนเหมือนไหมค่รับเหมือน
หล่อเปล่าหล่อเปล่าเหมือนปะ
เหมือนไหมครับ
เหมือนหนูไหมครับ
นะ
เลือกเองต้องเหมือนอยู่แล้ว
เออ ครอบครัวโกวัฒนาพรพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อม
เอาละค่ะถ้าพร้อมนะคะก็ต้องส่งของที่ไม่ใช่ของเราไปให้เขาไปก่อนนะคะ
ครับผม ใช่แล้ว
อ่ารับไปเลยค่ะ
รับไปเลยนะครับผม
ไม่ ไม่ได้ให้กลับบ้านเลยค่ะไปเล่นเกมอ่ะโอเค
เอาละครับและเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าครอบครัวโกวัฒนาพรนะครับผมจะพิชิตสำหรับเกมนี้กับเกม Wii Sports Bowling โกวัฒนาพรพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแบบนี้แล้ว
อ่ะไปเลยค่ะเอาเลยครับลูก
เอาเลยครับเอาเลยครับ
น้องริวจิเอาเลย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเลยครับ
เอาเลย เอาเลยนี่มา
นะ
เดี๋ยวตรงๆนะเลยตรงๆนะ
แล้ว สังเกตไหมว่าเกมเราน่ารักมากๆเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ อ่า
เบี่ยงแรงๆ
โอ้ สุดยอด
นี
โอ้โหได้ไปแล้ว
่ ไม่อยากจะคุย
ถูกต้อง
ทำหน้าแบบว่าธรรมดามาก
นะ โอ้โห
เดี๋ยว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 อีกนิด
ๆอีกทีนึงอีกที
ดีเลย
นึงนิด
สแปร์
ไหมครับ
เดียวนะนิดเดียว
สแปร์เลยสแปร์สแปร์น้องริวจิ
อ่าโอเคแรงๆเลยนะ
แรงๆเลยครับเอาฟั่ม
เก่งมาก
เร็วเร็วเร็ว
เก่งมาก
เย้
โอ้โห
อ่ะต่อไปคนต่อไป
หยุดมาแม่ พร้อมนะครับคุณหญิง
ได้ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว ไปเลย
ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาท่าสวยก่อน
ถ้าสวยไว้ก่อนนะและดูดี
ถูก
โห
ไม่เป็นไร
กินกินขอบแล้วค่อยกินเยอะ
ออกออกออกอ่าแล้วก็กินเดียว
อ่า
อีกทีหนึ่งนะครับ
อ่ะมาดูรอบที่สอง
โอเค
ของเกมที่สอง กดไหม
โอ้
เหลือสาม
ยนะ โอเคนะครับ
ก็โอเคอยู่อ่ะคนต่อไปค่ะพี่แนนแล้ว
ยิ้มยวน โอ้โห
อ่า
ดีใจด้วย
พี่แนน
ไปแล้วท่าสวยก่อนโอ้โห
หน้าสวยหรือหน้าตา
ถูกต้อง นะ
พี่แนนคะขอสองร้อย
มีเอาท่าด้วยได้นะพี่แนนครับ
อ่ะ รอบที่สองของเกมที่สาม
นี้โยนอย่างแรงแล้วโอ้โห
เยี่ยม
ยอด
คุณพ่อค่ะคุณพ่อเชิญเลย
ครับผม
จากที่ลีลามาแล้วสองเกม
ใช่แล้วครับ
นี่มีท่าด้วยนะ
โอ้โหตรงกลางโอ้ย
โอ้ ย
ไม่แพ้ลูกเลย
เก่งโง่หนูเก่ง
ให้รู้ว่าเตะปี๊บดัง
ถูกต้อง
แรงมากๆคุณพ่อเอาเลย
นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเอาอย่างแรงเลยคุณพ่อ
อย่างแรงอย่างแรง
อย่างแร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 งโอ้โห เรียบร้อย
เอาละค่ะ
ครับผม
แม่จ๋าห่วยสุด
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเป็นน้องริวจิกลับไปที่น้องริวจิเรามาดูคะแนนกันนิดหนึ่ง
นี่เลยครับ น้องริวจิครับ
คะแนนตอนนี้นะคะอยู่ที่
โอ้โหตอนนี้
นี่
กำลังไปเรื่อยๆครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่สามสิบแปด
อ่า ใช่แล้วค่ะ
นะครับ อ่ะ
โอเค
ไปเจ็ดนะครับผมเจ็ดพิน
ไม่เป็นไรเก็บ spare
ห้าสิบห้า
เอียงขวาเอียงขวาหน่อย
อ่า
ตอนนี้คะแนนห้าสิบห้าแล้วนะครับ
เอียงขวา
ใช่แล้วค่ะ
เพิ่งผ่านไปแค่ห้าเกมเท่านั้นเอง
เอามาเก็บ spare
ไปเลยโอ้โห
โอเคโอเคเก่งเก่ง
ไม่เป็นไรครับผม เอาเฟิร์มโอ้โห
ไปแล้วพี่หญิงของเรา
เอ๊ะ
โอ้
แบบว่าชอบปั่นซ้าย
เป็นคนเอียงซ้ายมากเลยนะ
เออชอบใส่ข้าง
เออ
เนี่ย
เรื่อยเลยนะ
เป็นคนที่ชอบเอียงซ้าย
มีอะไรข้างนี้หรือเปล่า เราจะมีเส้นบอกด้วยนะระยะทาง
หมดหมดหมดโอ้โห
โอ้
แต่ก็ทำได้ดีทีเดียวเนาะ
แต่ก็โอเคนะเพราะเหลือน้อย
เนาะ ใช่แล้วครับ
อ่า
เอาละครับและตอนนี้คะแนนของเรานะครับก็ไปถึงเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนแล้ว
ค่ะ อืมเพิ่งจะไปได้แค่ครึ่งทางเองนะเนี่ย
ถูกต้องครับผมกับเกมที่เจ็ดนั่นเองนะครับและตอนนี้คุณแนนของเรานะครับผมก็กำลังจะเล่นแล้วต่อไป
อ่าใช่แล้ว จ้า เอาไปเลย
เออ
โอ้โหเก่งนะเนี่ย
เออ
เออ
อ่าพ่อเอพ่อเอพ่อเอ
เหลืออันเดียวไม่เป็นไรต้องขยับไปอีกหน่อยอ่ะ
ครับผม นี่ต่อไปคุณพ่อเอและที่และที่สำคัญ
มาเดี๋ยวพี่แปะ
คุณเอโพสครับ
จ้า
ไม่สังเกตดูนะครับว่าเราก็ยังมีนะครับเพื่อนบ้านที่ร่วมกิจกรรมกับเราด้วย
อ่ะ มีเลนข้างๆอ๋อ
ไม่ใช่แค่ครอบครัวโกวัฒนาพรนะครับยังมีครอบครัวข้างด้วย
เอามาเก็บสแปร์กันนิดนึง
เอ อไอ้เอ้
โอ้ มักน้อยจริงเล
ย ถูกต้อง
ย
เร็ว
นี่
อันนี้ไป
สไตล์เลยนะ
ค่ะเวลาเล่นเนี่ยต้องดูเลนข้างๆนะตามมารยาทแล้ว
ครับผมนะ
สไตล์เลยนะสไตล์เลยนะแรงๆเลย
เผื่อเขาจะเล่นหรือเปล่าอ่าต้องดูว่าใครจะออก